สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสพระองค์ขอให้เราคริสตชนได้สวดภาวนาตลอดเดือนพฤษภาคมนี้ บทภาวนา วิงวอนขอพระแม่มารีในช่วงการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา หรือโควิด -19 ข้าแต่พระแม่มารีพระแม่ทรงส่องสว่างบนเส้นทางของลูกทั้งหลายเสมอ ทรงเป็นดังเครื่องหมายแห่งความรอดพ้นและความหวัง ลูกทั้งหลายมาขอพึ่งพาอาศัยพระแม่ผู้ทรงเป็นสุขภาพของบรรดาผู้ป่วย ผู้ประทับอยู่ณเชิงกางเขน ทรงอยู่ใกล้ชิดกับความเจ็บปวดของพระเยซูเจ้า และพระแม่ทรงรักษาความเชื่อไว้ได้อย่างมั่นคง พระแม่ผู้ทรงเป็นความรอดพ้นของลูกทั้งหลาย พระแม่ทรงทราบดีถึงความจำเป็นของลูก และลูกไว้ใจว่าพระแม่จะทรงประทานให้ เช่นเดียวกับที่เมืองคานาแคว้นกาลิลี เพื่อว่าความชื่นชมยินดีและการฉลองจะกลับมาอีกครั้งหลังจากช่วงเวลาแห่งการทดลองนี้ พระมารดาแห่งความรักของพระเจ้า ขอโปรดช่วยลูกทั้งหลาย ให้ลูกได้กระทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า และกระทำสิ่งที่พระเยซูเจ้าตรัสแก่ลูก พระองค์ทรงรับเอาความทุกข์ทรมานของลูกไว้กับพระองค์ และโดยอาศัยกางเขน พระองค์ทรงรับความทุกข์โศกเศร้าของลูกไว้เพื่อนำลูกไปสู่ความชื่นชมยินดีแห่งการกลับคืนชีพ พวกลูกขอหลบภัยภายใต้การคุ้มครองของพระแม่พระมารดาของพระเจ้า โปรดอย่าทรงเมินเฉยต่อคำภาวนาของลูกทั้งหลายผู้กำลังตกอยู่ในการทดลอง และโปรดช่วยลูกทั้งหลายให้พ้นจากพยันตรายทั้งปวง โอ้พรหมจารีผู้ทรงเกียรติและทรงบุญยิ่งนัก